สวัสดีค่ะ วันนี้ Sanctuary Auto จะพาทุกท่านมารู้จัก New Toyota Harrier Gen สี่ ค่ะ
มาพร้อมขุมพลังไฮบริด เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ทำงานร่วมกับเกียร์ อี ซี วี ที ทำงานผสมผสานกับการทำงานมอเตอร์ไฟฟ้า ไฮบริด มีการขับเคลื่อนแบบ อี โฟร์ พร้อมการยกระดับการดีไซน์ใหม่ ตัวรถมีรูปลักษณ์สง่างามเรียบหรูโฉบเฉี่ยวเฉียบคม แฝงเร้นไปด้วยความสปอร์ตที่ทันสมัยกว่ารุ่นก่อน
ภายนอกมีระบบความปลอดภัยและชัดเจนในทุกเส้นการเดินทางด้วย
ระบบไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ทั้งไฟหน้าแบบ Adaptive High Beam ไฟตัดหมอก Daytime Running Light ไฟท้ายแบบ Combination ออกแบบพิเศษกับไฟเบรกหลัง พร้อมเส้นโครเมียม เพิ่มความหรูหรา ผสมผสานกับความสปอร์ต ด้วยล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว
ภายในหรูหราเหนือระดับ กับจอแสดงผลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว มาพร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และทำงานพร้อมกับเครื่องเสียงลำโพง เจ บี แอล รอบคัน เก้า จุด
ปุ่มกด Start Engine และแท่นชาร์จแบบไร้สาย มีฟังก์ชันกระจกมองหลังตัดแสงแบบ Inner Mirror ทำงานร่วมกับระบบความปลอดภัย Blind Spot ที่กระจกมองข้าง เบาะคนขับปรับได้ แปด ทิศทาง เบาะผู้โดยสารข้างคนขับปรับได้ สี่ ทิศทาง มาพร้อมเบาะอุ่นร้อนอุ่นเย็นคู่หน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม Head Up Display ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งด้วย Panoramic Sunroof พร้อมทั้งสามารถเลือกปรับรูปแบบการใช้งานทั้งแบบใส เมื่อคุณต้องการเห็นทัศนวิสัยภายนอกแบบเต็มที่ หรือเลือกแบบขุ่นเพื่อความเป็นส่วนตัว Toyota Safety Sense สองจุดศูนย์ ระบบแจ้งเตือนก่อนการชน พี ซี เอส ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ อาร์ ซี ที เอ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันทุกช่วงความเร็วจนถึงหยุดนิ่ง ดี อาร์ ซี ซี All Speed ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง บี เอส เอ็ม ระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และดึงกลับอัตโนมัติ แอล ดี เอ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน แอล ที เอ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลัง ไอ ซี เอส
หากท่านใดสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามที่อยู่และเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ